คุณเคยสังเกตไหม ว่าในโรงหนังบางแห่ง ถึงจะไม่มีคนดู แต่เก้าอี้บางตัวกลับพับลงเองเบาๆ เรื่องเล่านี้จะพาคุณไปรู้ว่า ทำไมโรงหนังบางแห่งถึงไม่ควรเปิดรอบดึกอีก ที่ถนนสายหนึ่ง ซึ่งแทบไม่มีรถผ่านในยามค่ำคืน มีโรงหนังเก่าแก่ ชื่อแสงทองซินิเพล็กซ์ ตั้งอยู่ท่ามกลางความเงียบสงัด อาคารสามชั้นสีซีดจาง กำแพงเปื้อนราขึ้นคราบดำ บางมุมมีเถาวัลย์เลื้อยเกาะ พนักงานละแวกนั้นเรียกที่นั่นว่า โรงหนังผีเฝ้า เพราะมักจะมีข่าวแปลกประหลาดอยู่เสมอ ทั้งเสียงกระซิบ เสียงคนหัวเราะในห้องที่ว่างเปล่า หรือแม้แต่เงาคนเดินผ่านม่านทั้งที่ไม่มีใครอยู่ ทัศน์ ชายหนุ่มวัย ยี่สิบหก ปี เป็นบล็อกเกอร์สายสำรวจสถานที่ร้าง เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับโรงหนังแสงทอง จากกลุ่มในโซเชียล มีโพสต์หนึ่งกล่าวว่า คืนนี้ รอบสุดท้ายของแสงทอง ฉายหนังที่ไม่อยู่ในโปรแกรม และไม่มีในฐานข้อมูล มาดูสิ ว่าใครจะกล้าเข้าไป เขาสนใจทันที อยากลองของ บวกกับมุมถ่ายรูปหลอนๆ น่าจะได้ยอดวิวหลักแสน ทัศน์ตัดสินใจขับรถไปยังแสงทองในคืนนั้น เวลาสี่ทุ่มครึ่ง ที่ลานจอดรถว่างเปล่า มีเพียงเขา และชายชราเฝ้าทางเข้าโรงหนัง ชายชราคนดังกล่าวผิวซีด ใส่ชุดพนักงานเก่าๆ สีแดงเลือดหมู มีตาแสงทองบนหน้าอก เขายิ้มแปลกๆ เมื่อเห็นทัศน์ รอบสุดท้าย นายมาก็ดีแล้ว ที่นั่ง บี สิบสาม ยังว่างอยู่พอดี โรงหนังนั้นเงียบสนิท บรรยากาศเย็นเยือกเกินธรรมชาติ กลิ่นอับชื้นลอยมาตามพรมเก่าๆ ที่แทบจะหลุดออกมาจากพื้น ทุกอย่างดูเหมือนหยุดเวลาไว้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้ สี่สิบ ป้ายหนังยังเป็นชื่อภาพยนตร์ไทย เรื่องจิตหลุด ที่ไม่มีใครจำได้ ในห้องฉายมีผู้ชมเพียงไม่กี่คน นั่งปะปายราวกับหุ่น ทัดมองไปยังเก้าอี้ บี สิบสาม ที่ชายชราบอก เขารู้สึกขนลุกทันทีที่นั่งลง บริเวณรอบๆ เหมือนมีคนนั่งอยู่ทุกฝั่ง แต่พอหันไปมองจริงๆ กลับไม่มีใคร หนังเริ่มฉายโดยไม่เปิดชื่อเรื่อง เป็นภาพขาวดำของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยืนร้องไห้อยู่ในโรงหนังร้าง ภาพตัดสลับกับเหตุการณ์แปลกๆ เช่นเก้าอี้ที่ขยับเอง เงาดำๆวิ่งผ่านจอ และเสียงกรีดร้องเบาๆ ที่ดังจากลำโพงหลัง ทัดเริ่มรู้สึกว่า ภาพที่เห็นในโรงหนังมันคุ้นอย่างน่าประหลาด และบางฉากดูเหมือนถ่ายจากกล้องมือถือของเขาเอง แต่เขาไม่เคยถ่ายหนังแบบนี้มาก่อน หลังหนังจบ ทุกคนในโรงค่อยๆลุกขึ้น และเดินออกไปอย่างไร้เสียง มีเพียงเขาที่นั่งอึ้งอยู่ จอภาพยังคงฉายเดิมๆ ภาพห้องโรงหนังว่างเปล่า แต่มีกระจกเงาบานหนึ่งในภาพ สะท้อนเงาทัดนั่งอยู่ที่ บี สิบสาม แต่สิ่งที่เขาเห็นในกระจก ไม่ใช่เขา ในกระจกคือร่างของเด็กผู้หญิงผมยาว ใบหน้าซีดเผือก ตาแดงก่ำ และค่อยๆหันมาทางเขาแล้วยิ้ม ทัดสะดุ้ง ลุกขึ้นวิ่งออกจากห้องฉาย แต่ทางออกหายไป ประตูถูกแทนด้วยผนัง เขาวิ่งไปยังหลังโรงหนัง หวังว่าจะหาทางหนี ที่นั่น เขาพบรูปถ่ายเก่าๆ ของพนักงานโรงหนังเรียงเต็มผนัง และในนั้น มีรูปหนึ่งเป็นรูปของเขา ยืนยิ้มอยู่ข้างชายชราเฝ้าประตู ข้างใต้รูปมีข้อความว่า ผู้ชมรอบสุดท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หายตัวไปหลังจากหนังจบ ทัดใจเต้นแรง เขาจำได้ชัดว่า เคยมาโรงหนังนี้เมื่อสองปีก่อน ในรายการล่าท้าผี แต่นึกว่าแค่ถ่ายเล่น จนวันนี้เขากลับมาอีกครั้ง เสียงโทรศัพท์มือถือดังขึ้นเอง แม้ไม่มีสัญญาณ ทัดเปิดดู เห็นวิดีโอสดที่เขาไม่ได้ถ่าย หน้าจอเป็นภาพเขาเอง กำลังนั่งอยู่ที่ บี สิบสาม กับเงาหญิงสาวด้านหลัง ที่ค่อยๆโน้มหน้าเข้ามาใกล้ หายใจลดต้นคอเขาเบาๆ เขากรีดร้อง มือสั่น แต่เสียงกลับไม่เล็ดลอดออกจากปาก เขาพยายามทำให้ตัวเองตื่นจากฝัน แต่ทุกอย่างเหมือนจริงเกินไป จู่ๆ หนังรอบใหม่ก็เริ่มฉายอีกครั้ง ห้องฉายกลับมาเปิดไฟ มีกลุ่มวัยรุ่นเข้ามาใหม่ พร้อมพนักงานคนเดิมที่พูดว่า เชิญครับ ที่นั่ง บี สิบสาม ยังว่างอยู่เลย ทัดมองเห็นพวกเขา เดินผ่านไปโดยไม่สนใจเขาเลย เขาเหมือนไม่มีตัวตน ไม่มีใครเห็นทัดอีกเลย หลังจากคืนนั้น แต่ชื่อของเขา เริ่มถูกกล่าวถึงในกลุ่มคนชอบเรื่องลี้ลับ พร้อมภาพถ่ายสุดท้ายที่เขาอัดไว้ ภาพโรงหนังมืดสนิท กับเก้าอี้ บี สิบสาม ที่มีเงาดำๆ เหมือนคนนั่งอยู่ โรงหนังแสงทองยังคงเปิดอยู่ แม้ไม่มีรอบปกติ ไม่มีพนักงานหน้าโรง ไม่มีรายชื่อหนังใหม่ แต่ถ้าคนกล้าพอ ลองไปดูรอบสุดท้าย ในคืนเดือนดับ แต่อย่าลืมว่า อย่านั่งที่ บี สิบสาม